สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องปอกันกับผมปอ คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวปืนหรือว่าอุปกรณ์แต่งใดๆ แต่จะมาเตือนนะครับ มือใหม่ทุกๆท่าน ที่อยากจะมีปืนเป็นของตัวเอง แล้วมาพยายามหาซื้อปืนในโลกออนไลน์ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ซึ่งพูดกันตามตรงก็คือปืนเถื่อน คลิปนี้เลยอยากจะออกมาเตือนนะครับ เนื่องจากว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ผมทำช่องเนี่ย มีหลายๆท่านทักเข้ามาบ่อยนะครับ มาถามซื้อปืนกับผม หรือมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ในคลิปผมเนี่ยว่าขายไหมส่งไหมอะไรแบบนี้ หรือว่าหนักหน่อยเลยเนี่ย ก็คือมีพวกมิจฉาชีพมาคอมเมนต์ขายปืนในคลิปผม ซึ่งผมต้องเตือนเลยนะครับว่าอย่านะครับ อย่าได้หลงเชื่อ อย่าได้ไปซื้อกับมันเป็นอันขาด เพราะส่วนใหญ่พวกนี้เป็นพวกหลอกแดก โดยที่ออกมาเตือนเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะอะไรหรอกนะ เพียงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดท่านมาดูคลิปของผม เข้ามาดูคลิปในช่องผมเนี่ย ผมก็ถือว่าได้สนับสนุนผม ผมก็มีความหวังดีนะครับ อยากจะเตือนให้ ปืนส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันขายกันในโลกออนไลน์เนี่ย ปืนเถื่อนนะครับ ที่มันเอารูปปืนสวยๆมาโพสต์นะ ถ้าสนใจก็ให้ทักแชทไปอะไรแบบนี้ หรือเอาคลิปเวลามันยิงเนี่ยมาลงใน YouTube นะครับ แล้วก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ เอาไว้ให้ ให้ทิ้งเบอร์เอาไว้ให้ ให้เราติดต่อไปเนี่ย พวกเนี้ยส่วนใหญ่นะครับ เกือบทั้งหมดเลยมันเป็นพวกหลอกแดกนะครับ หลอกแดกคือยังไง หลอกแดกก็คือมันไม่มีปืนหรอก มันไปเที่ยวก๊อปรูปปืนของคนอื่นมา แล้วก็เอามาโพสต์ โพสต์หลอกขาย แล้วพอเราทักไปเนี่ย มันก็จะหลอกล่อเราด้วยวิธีการต่างๆนานานะครับ ให้เราหลงเชื่อแล้วโอนเงินไปให้มัน หรือมันอาจจะมีปืนจริงนะครับ ปืนที่มันเอามาถ่ายเอามายิงให้ดูเนี่ยแหละ แต่มันไม่ส่งให้เรานะครับ มันหลอกว่าจะขายให้เรา ให้เราโอนเงินไป เสร็จแล้วมันก็บล็อกเรา ลบเรา หรือแม้กระทั่งถ้ามันหลอกเราไม่ได้นะครับ มันอาจจะมีการแบบนัดชนของอะไรแบบนี้นะ แต่ขอมัดจำนะ ห้าร้อย พันหนึ่งนะ เราอาจจะมองว่าน้อยนะครับ แต่พวกนี้มันเอาหมดนะ ห้าร้อย พันหนึ่งเนี่ยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอย่าได้ไปหลงเชื่อ อย่าได้ไปเป็นเหยื่อของพวกมัน เราจะเห็นคนมาโพสต์นะครับ เป็นประจำ ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่ม Facebook ในกลุ่มปืนนะครับ หรือในกลุ่ม ไลน์ นะ บอกว่าบัญชีนั้นโกง บัญชีนี้โกงนะครับ เฟซนี้โกง ไลน์นี้โกง เราจะเห็นคนเนี่ยมาเตือนกันเป็นประจำ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจนะ ก็เลยมีคนเนี่ยเป็นเหยื่อของพวกมันอยู่ตลอด เพราะงั้นเนี่ยคลิปเนี้ยผมก็เลยอยากจะมาเตือนอีกสักครั้งหนึ่ง เผื่อใครที่แบบไม่ไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะนะ จะได้ไม่ต้องโดนหลอก โดยเราลองคิดกันแบบมีเหตุผลนะครับ ปืนเถื่อนพวกนี้มันผิดกฎหมาย ถ้าคนขายจริงๆเนี่ยมันจะมาโพสต์ให้คุณสามารถค้นหาได้เจอง่ายๆหรอ อ่ะ มันอาจจะมีบ้างนะครับ พวกนี้ผมเรียกว่าพวกสิ้นคิดนะ คือมันมีของจริง โพสต์จริง ขายจริง แล้วสุดท้ายนะครับ ไอ้พวกนี้โดนจับจริง มันจะอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ ใครที่ได้ของไปเนี่ยก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับ บอกนี่ไง ผมหาซื้อได้แล้ว ไม่เห็นจะหลอกเลยนะครับ อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะอนาคตเนี่ยคุณอาจจะถูกจับได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าคุณหาเจอนะครับ หาคนขายเจอเนี่ย ตำรวจเขาก็หาเจอเหมือนกัน เพราะงั้นเวลาเขาจับคนขายได้ เขาก็จะขยายผลต่อ มันไม่มีหรอกนะครับ ไอ้พวกนี้จะรักษาความลับให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ มันก็ซักทอดนะ มันก็เอาตัวมันรอด เพราะงั้นเนี่ย ถ้าคุณได้ไปแล้วเนี่ย วันดีคุณ วันดีคืนดีนะครับ คุณอยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะโดนหมายค้นนะครับ โดนมาค้นที่บ้านก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดโดนค้นเจอนะครับ ปืนเถื่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รอลงอาญานะ ถ้าโดนจับก็คือจะโดนขังเลยนะครับ ส่วนน้อยเท่านั้นน่ะมันอาจจะหลุดรอดไปได้ เพราะงั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินที่เราอาจจะถูกหลอกหรือไม่ถูกหลอก มันมีเรื่องของอนาคตของคุณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อนาคตในการที่จะมีปืนถูกกฎหมาย คือปืนถูกกฎหมายเนี่ยท่านอาจจะวันนี้ท่านอาจจะมองว่ามันแพงนะครับ วันนี้อาจจะไม่พอไม่มีเงิน แต่ผมอยากสนับสนุนให้ท่านเก็บเงิน ให้ครบให้พร้อมก่อนแล้วค่อยซื้อ แต่ถ้าท่านไปซื้อปืนเถื่อน มีปืนเถื่อนแล้วไปโดนจับอย่างที่ผมบอกโดนจำคุกนะครับ เกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ย คุณสมบัติของท่านนะครับ ตามพรบอาวุธปืนเนี่ยมันจะขาดไปเลย อนาคตที่ถ้าเกิดท่านมีเงิน อยากจะหาซื้อปืนถูกกฎหมายมาใช้เนี่ย ก็คือดับไปเลย อดมีปืนเป็นชื่อของท่านเอง เพราะงั้นเนี่ยอยากให้ลองคิดดูให้ดีนะครับ มันมีเรื่องของอนาคตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ใช่แค่ว่าโดนหลอกไม่โดนหลอก แล้วถ้าเราลองพิจารณาดีๆนะครับ อันนี้บอกไว้นะเผื่อใครยังมีความหวังว่าเอ้ยจะไปเจอส่วนน้อยที่มันขายเนี่ย เราลองคิดกันดูดีๆนะครับ ว่าปืนถูกกฎหมายอย่างที่เรารู้มันราคาแพง ทีนี้ไอ้พวกเนี้ยมันไปก๊อปรูปคนอื่นมาลงนะ อย่างปืนโค้นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย หน้าร้านขายตัวเป็นแสนนะครับ มันไปก๊อปรูปคนอื่นมาเลย ปืนสวยๆเอามาโพสต์นะครับ สองหมื่น สามหมื่น นะ คิดว่ามันเป็นไปได้หรอกับปืนราคานี้ หลายท่านอาจจะเถียงผมว่า เอ้ย เป็นไปได้ดิก็มันปืนเถื่อนนี่ มันไม่มีทะเบียน ผมบอกเลยนะครับว่าปืนเถื่อนในโลกออนไลน์ที่เขาขายกันจริงๆเนี่ย ราคาไม่ถูกนะ เรียกว่าราคาพอๆกับมีทะเบียนมือสองเลย ซึ่งที่ขายกันในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช่คนขายโดยตรงหรอกจะเป็นพวกพ่อค้าคนกลางมากกว่ามาจับปืนแล้วก็เอาไปขาย เพราะงั้นเนี่ยคุณอย่าไปหวังว่าปืนเถื่อนในโลกออนไลน์เนี่ย ไอ้พวกที่ขายจริงๆนะที่เป็นส่วนน้อยอ่ะนะ มันจะราคาถูกมันไม่ถูกนะครับถ้าจะถูกได้เนี่ยก็อาจจะมีพวกไทยประดิษฐ์แบงก์กันอะไรแบบนี้ที่เอามาแปลงให้ยิงกระสุนจริงได้ หรือ ถ้าเป็นปืนนอกจริงๆเนี่ยก็น่าจะคือมีสภาพที่ มันเหมาะสมกับราคาแล้วอะนะครับผุพังไปพอสมควรเป็นสนิมเขอะเลยอะไรแบบนี้ อันนั้นเนี่ยโอเคอาจจะพอเป็นไปได้ว่ามันราคาถูก เพราะงั้นเนี่ย ปืนพวกเนี้ยนะครับจริงๆมันมีตลาดนะมันมีกลุ่มคนเล่นคนซื้ออยู่แหละนะครับ มันมีราคาที่สูงนะปืนเถื่อนที่ขายในโลกออนไลน์เพราะงั้นมันไม่เอามาขายให้คุณในราคาถูกๆหรอก มันจะเอามาขายให้คุณถูกๆทำไมล่ะใช่ไหมมันเป็นพ่อค้ามันก็ต้องการกำไรนะครับมันไม่ใช่องค์กรการกุศล นะ เพราะงั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังเลย แล้วไม่ใช่ว่าขายถูกโกงนะครับขายแพงไม่โกงขายแพงโกงก็มีนะครับคือมันกะฟันคุณเต็มที่อ่ะเอาให้หัวหลุดเลยอะไรแบบนี้ เพราะงั้นเนี่ยเรา เราเชื่อใจใครไม่ได้หรอกนะครับ มันขายแพงก็ไม่ได้แปลว่ามันจะขายจริงอีกอยู่ดีเพราะงั้นเนี่ยผมไม่อยากให้คุณไปคาดหวังกับอะไรพวกนี้ สุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากเอาไว้สำหรับทุกๆท่านนะที่อยากมีปืนนะครับเข้าใจแหละว่าอยาก แต่ ถ้าเกิดยังไม่พร้อมนะครับก็ให้อดทนรอไปก่อนนะเก็บเงินไปเรื่อยๆพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยซื้อถ้าอยากได้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินอ่ะต้องการโจทย์แค่นั้นจริงๆเนี่ย ปืนลูกซองราคาไม่แพงนะครับถูกกฎหมายเนี่ยก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะแยะ เริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่น กลางๆ สองหมื่น ปลายๆก็สามารถซื้อได้แล้ว เกินพอแล้วสำหรับป้องกันบ้านป้องกันชีวิตและทรัพย์สินแต่ถ้าอยากได้ปืนพกนะครับมีปืนในฝันปืนที่ชอบเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเก็บเงินต่อไปเถอะเก็บให้ครบแล้วค่อยซื้อทีเดียว ระยะยาวเนี่ยมันจะสบายใจมากกว่านะ และท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยผมมีปืนแล้วผมก็พูดได้สิใช่ผมมีแล้วนะครับแต่ก่อนผมจะมีเนี่ยผมก็ไม่มีมาก่อนนะผมไม่มีปืนมรดกนะครับไม่ได้ว่าเอ้ยโตมาแล้วมีปืนได้จับปืนเลยผมก็มาซื้อตอนที่ผมทำงานไปสักระยะแล้วนะครับอยากได้ก็ค่อยๆซื้อนะครับมีเงินก็เอามาซื้อนะครับลงทุนได้เงินมาก็เอามาซื้อ เพราะงั้นเนี่ย อนาคตมันไม่แน่นอนหรอกนะครับวันนี้ท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่มีตังค์ซื้อปืนถูกกฎหมาย แต่วันข้างหน้าท่านอาจจะมีเงินเยอะนะครับมีพอที่จะซื้อได้สบายๆก็ได้เพราะงั้นเนี่ย รักษาสถานะของท่านนะครับประวัติของท่านให้มันดี ให้มันอยู่แบบนี้ไปตลอดจะดีกว่านะ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับหวังว่าจะช่วยเตือนสติ เพื่อนๆทุกท่านละกันที่เข้ามารับชมคลิปของผมได้นะครับ วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คราวหน้าที่ช่องปอกันสวัสดีครับ